ธรรมสวัสดีค่ะ มาสูดลมปล่อยลมกันก่อน ณ เวลานี้ทุกคนรู้สึกตัวกันมั่งไหม ตั้งแต่เช้ามาถึงเวลานี้ ได้สูดลมปล่อยลมกันไหม อันนี้เท่านั้นนะที่เราจะ มันมีประโยชน์ต่อชีวิตเรา แค่สูดลมปล่อยลมนี่แหละ มีประโยชน์ แต่ถ้าเราส่งจิตไปคิดโครงการโน่นโน่นนี่นี่อันนั้นไร้ประโยชน์แน่นอน มันอยู่แค่ทางโลก ถึงแม้เราจะทำสำเร็จ นะ ได้ทรัพย์สินเงินทองมามากมายเท่าไหร่ ได้ชื่อได้เสียงได้หน้าได้ตา แต่มันอยู่แค่ทางโลกนะ ที่เราได้มาเนี่ยได้มีได้เป็นเนี่ย มันอยู่แค่ทางโลกนะ แต่สิ่งที่จะเราจะพกพาไป นะพาไปหนุนไปให้เราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด หรืออย่างน้อยก็ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ดี ก็คือลมหายใจนะ ทำไมช่วงนี้แม่ถึงเน้นเรื่องลมหายใจและการรักษาสุขภาพ เพราะว่า เอ่อณ เวลานี้ไม่มีใครเลยที่จะไม่ป่วย ถูกไหม ไม่ป่วยโน่นป่วยนี่ไม่ป่วยกายก็ป่วยใจ นะ ป่วยกายพอจะรักษาได้ มีหยูกมียารักษาได้หาหมอ แต่ป่วยใจนี่สิ ไม่มีหมอคนไหนรักษาได้เท่าตนเอง เท่าตัวเรานะ เราต้องเป็นหมอให้ตัวเองนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย หมอที่ดีที่สุดคือหมอ คือตัวเองเรา เรารู้ ว่าเราเป็นอะไร เรารู้ว่าเราเจ็บเราปวดตรงไหน นี่นะ เราอย่าไปฝากชีวิตไว้กับบุรุษแพทย์ หรือว่าพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่สำนัก ที่หน่วยงานโรงพยาบาล หรือสาธารณสุขอะไรก็แล้วแต่ อย่าไปฝากชีวิตไว้กับบุคคลเหล่านั้น เขาไม่ได้รู้สึกกับเราเลยว่าเราเป็นอะไร เราเจ็บตรงไหน เขารู้ไหม เราปวดตรงไหน เราป่วยตรงไหน อยู่กับมันมันนาน นับวันนับเวลานับปีไม่ได้เลย บางคนเนี่ยเกิดมาก็รู้สึกป่วยแล้ว อย่างเงี้ยนะ ป่วยแล้ว นะหลายรูปหลายนามบอกว่า ลูกคิดแต่เรื่องป่วยของลูกอยู่ตลอดเวลาสู้ฟุ้งซ่านเรื่องป่วยของลูกอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้คิดเรื่องอย่างอื่นเลยว่าอย่างงี้นะ จิตใจหมกมุ่นอยู่กับความป่วย อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่หายนะลูกจำไว้ คนที่คิดเรื่องตนเองว่าป่วยนู่นป่วยนี่นะคิดแต่เรื่องป่วยเนี่ยมันจะไม่หาย เราต้องลืมนะคะ ลืมป่วยแล้วก็กลับมาสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมแค่นี้แหละ จะลมสั้นลมยาวนะคะ ก็อาศัยแรงลมเข้าไปในร่างกาย ให้มันไปทำปฏิกิริยากับธาตุดินน้ำลมไฟแล้วมันจะหาย จิตใจเราก็ไม่ต้องไปหมกมุ่นเรื่องป่วยเพราะว่า ยิ่งหมกมุ่นยิ่งเป็นความคิดจิตตสังขารนะ ทำไมหลายๆคนบอกว่าผมอยู่โลกนี้มานานแล้ว ลูกอยู่โลกนี้มานานแล้วทำยังไงก็ไม่หายยาทุกขนานกินมาหมดเลยไม่หาย ผมฟุ้งซ่านแต่เรื่องโลกนี้ นะหนูฟุ้งซ่านมาแต่เรื่องโลกนี้ตลอดเวลาเห็นไหม คำว่าฟุ้งซ่านหรือเราไปปักจิตปักใจเห็นโรคภัยไข้เจ็บตัวเองนี่เขาเรียกว่า มันเป็นสังขารนะมันเป็นสร้างสังขารใหม่อยู่เรื่อยๆทุกเวลาทุกวินาที เราคิดเรื่องโลกนี่แหละสร้างสังขารใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยไม่มีที่จะ เว้นวินาทีไหนเลยนะคะ เราไม่ได้รู้สึกถึงลมหายใจเลย ทีนี้ณเวลานี้ทุกคนรู้จักลมหายใจแล้ว นะรู้จักวิธีทำอานาปานสติและวิปัสสนาแล้ว ให้ใช้วิชานี้แหละ นะถ้าภาษาธรรมเขาเรียกว่าวิชาและจรณะสัมปันโนให้มี นะอุปนิสัยนะคะมีจริยา มีวิชามีสัญญากับลมหายใจ ผู้ที่มีสัญญากับลมหายใจเสมอเสมอนั่นนะโรคภัยไข้เจ็บจะไม่เบียดเบียนเลย นะทั้งโรคใจและโรคกายไม่เบียดเบียนแน่นอน ลูก ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องพิสูจน์ ต้องลงมือพิสูจน์ นะพระพุทธองค์ท่านก็บอกไว้แล้ว ถ้าใครอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอเนี่ย เรียกว่ามีสัญญากับลมหายใจเรียกว่าอานาปานสัญญาเห็นไหม ชื่อเพราะมากเลยอานาปานสัญญา ถ้าสัญญาอย่างอื่นนี่มันจะทำให้เป็นสังขารมันจะสร้างสังขารใหม่อนุสัยใหม่ แต่ถ้าใครมีสัญญากับลมหายใจ ให้ลมหายใจเป็นวิหารธรรม เราเป็นอานาปานสัญญาคือสัญญากับลม มันจะดับทุกข์นะ ดับทุกข์ ดับโรคภัยไข้เจ็บ ปรับธาตุปรับขันธ์ทุกลมหายใจเข้าออกทีเดียว แค่มีสติกับลมหายใจเข้าออกนี่แหละ นะเราจะได้ชำระจิตชำระใจชำระกายชำระหนี้ชำระสิน เจ้ากรรมนายเวรอยู่ที่ไหนที่เราจำไม่ได้หรอกเราทำเข้ามา โหดร้ายเมื่อไว ใจเร็วพูดปดหมดสติทั้งหลายที่เราไม่รักษาศีลทั้งห้าข้อนี่แหละเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรมันเลยสะสมไว้ในจิตใต้สำนึก เราป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เราอย่าไปโทษสิ่งภายนอกนะให้โทษภายในเรานะ เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่เราสะสมเข้ามา เราป่วยเป็นโรคหัวใจเพราะว่าเราไปเก็บกดดันหัวใจคนอื่นมา เราไปทำพฤติกรรมที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนี่มาจากความรู้สึกต่อคนและสัตว์ นะถ้าใครเป็นโรค เกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับฟันฟันร่วงทั้งหมดปากไม่มีเลยฟันปลอมกระดูกไม่แข็งแรงอันนี้เพราะอะไรรู้ไหมไม่ซื่อสัตย์ ถ้าราชการเขาเรียกว่าคอร์รัปชัน คดในข้องอในกระดูกไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะคอร์รัปชัน ใช้ตนเองบ้างคนอื่นบ้างนะคะให้ได้ผลประโยชน์มามากมาย ถึงแม้ไม่ใช่ข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจเอกชนหรือว่าค้าขายส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์ตรงนี้ คนค้าขายทั้งหลายอาชีพใดๆถ้าไม่มีความซื่อสัตย์ ฟันจะร่วงหมดปากเลยนะถ้าไม่เกิดจากอุบัติเหตุนะ นะกระดูกนี่จะพรุนจะเปราะนะคะกระดูกจะไม่แข็งแรงนิดๆหน่อยๆกระดูกจะเปราะจะกรอบ ล้มหน่อยเดียวกระดูกหักเลยนะเพราะว่าเราไปเจาะไปชัยนะคะเขาเรียกว่าคดในข้องอในกระดูกโรคนี้มันจะชัยเข้าไปในกระดูกในฟันในอะไรที่มันเป็นส่วนที่ของแข็ง แม้แต่กะโหลกศีรษะนี่แหละมันจะไม่แข็งแรงนะคะใครที่ไม่ซื่อสัตย์ ฟันนี่ไม่อย่าอย่าคิดเลยตอนนี้อาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้นะฟันปลอมเต็มปากเลยก็ได้นี่นะผลกรรมของเราทำมาหลายภพหลายชาตินะ ทำไมเราเกิดมาอัตคัดขาดแคลนยากจนข้นแค้น เพราะอะไรรู้ไหมเราตนีทีเหนียว เห็นไหมกฎแห่งกรรมนี่นะ เราตนีทีเหนียว นะไม่สละไม่จาคะไม่อยากช่วยเหลือใครทั้งนั้น อยากถ้าจะช่วยก็ช่วยที่เป็นเศษเงินปลายๆนั่นนะ ทั้งทั้งที่รายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะบางคนนี่โสดตัวเปล่าเล่าเปลือยทำงานราชการเกษียณมา เงินทองก็มีเยอะแยะตัวเลขหกเจ็ดหลัก แต่ทำบุญทีในเศษสตังค์ข้างหลังท้ายตัวเลขมัน อันนี้คือคนตนีนะ คนตนีทีเหนียว นะคนที่ไม่ตนีทีเหนียวนี่ทุ่มเทเลย นะทุ่มเทเลยนะคะอันไหนที่เป็นประโยชน์อันไหนที่คิดว่ามันมีประโยชน์ต่อส่วนรวมนี่นะทุ่มเทเลยนะไม่นะคนที่ฉลาดเนี่ยนะแต่ไม่เดือดร้อนตนเองด้วยนะคะนี่แหละ คนที่ตั้งใจทานสลัดความตนีทีเหนียวก็มีนะ ก็มีอยู่นะน่ารักทั้งหลายลูกๆทั้งหลายในกลุ่มแม่ นะคะก็มีบางรูปบางนามที่นะคะที่ ไม่รู้จักสลัดคืนนะคะทั้งๆที่ตัวเองมีพออยู่ก็มีนะคะ มันทำให้เรายากจนนะ คนที่ยากจนข้นแค้นอัตคัดขาดแคลนทรัพย์สินเงินทอง ที่อยู่อาศัยข้าทาสบริวาร หรือทำอะไรก็จะมีปัญหาอุปสรรคอยู่เรื่อยเพราะว่าเราตนีทีเหนียวเราไม่ชอบทานนะคะทานอามิสทาน คนที่ศัตรูเยอะๆไปไหนมีแต่ศัตรูอันนี้คนไม่อภัยทานหลายภพหลายชาติอาฆาตแค้นพยาบาท นะคะ นะ ปักอกปักใจว่าชาตินี้ข้าจะไม่ดีกับแก ตายกี่ชาติกี่ชาติก็จะไม่เป็นมิตรกับแกหรือไม่อโหสิกรรมนี่แหละเขาเรียกคนอาฆาตคนไม่อภัย นะเกิดชาติไหนๆจะมีแต่ศัตรูคู่อาฆาตมีแต่คนปองร้ายมีแต่คนจองร้างจองผลาญนะ เห็นไหม เพราะว่าเราไม่อภัยทาน ถ้าคนที่มีธรรมทานไปไหนนี่จะเป็นคนที่มีสติปัญญา มีปัญหานี่จะแก้ปัญหาเฉพาะเฉพาะหน้าเฉพาะหลังได้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าปัญหาทางร่างกายและจิตใจอันนี้ผู้ที่มีธรรมทานเจริญภาวนาปัญญามานะ นะทำอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละแต่ยังไม่บรรลุธรรมก็มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะทำให้คนคนนั้นน่ะมีสติปัญญาดีมีสติสัมปชัญญะนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นในแก้ปัญหาได้ฉับพลันทันทีนะคะ ไม่มีใครที่จะเท่าเลยเนี่ยสติปัญญาญาณเพราะว่าเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติเจริญภาวนามาหลายภพหลายชาติ มาต่อด้วยชาตินี้ก็บรรลุธรรมไปเลยผู้ที่มีสติปัญญาญาณแบบนี้นะคะ ปัญหาอะไรทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคใจโรคกายหรือ เหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่บุคคลนะแก้ปัญหาได้ตรงนี้เขาเรียกเป็นผู้ที่มีสติปัญญานะไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่นนี่นะนี่เขาเรียกผู้ที่ เจริญภาวนาปัญญามา ผู้ที่อยู่ที่ไหนมีความสงบสุขนะคะนิ่ง อยู่ไม่ค่อยวุ่นวายกับใครไม่ค่อยพูดจาอะไรกับใครนะอยู่แต่ความสำรวมอันนี้คือผู้ที่ทำสมาธิสมถะมาเยอะนะหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัน นะต้องมาต่อในชาตินี้นะคะให้บรรลุธรรมในชาตินี้อันนี้ผู้ที่อยู่ใน สมถะมาเยอะนะคะอยู่ที่ไหนก็มีความสงบนะคะมีความสันตินะคะไม่ค่อยมีความวุ่นวายอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ท่ามกลางคนที่วุ่นวายเขาก็ไม่วุ่นวายอันนี้นะเขาเรียกผู้ที่ปฏิบัติเจริญภาวนามานะนี่เห็นไหม ผู้ที่สุขภาพดีแข็งแรงแม้แต่อายุเยอะแล้วทำอะไรก็กระฉับกระเฉงอันนี้คือรักษาศีลข้อห้าด้วยนะข้อหนึ่งด้วย ข้อหนึ่งไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ทั้งคนทั้งสัตว์นี่นะ มาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ แล้วก็ไม่ดื่มของมึนเมาทุกชนิดนี่นะผู้คนบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีสุขภาพกายและจิตดีสุขภาพแข็งแรง อายุเป็นผู้อาวุโสเป็นผู้สูงวัยแล้วก็ยังกระฉับกระเฉงนี่นะ อะไรโรคภัยไข้เจ็บนี่นะเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ดีแจ่มใสเบิกบานอเลิศเบิกบานนี่นะคือผู้ที่เจริญภาวนาปัญญามานะก็มาทำต่อชาตินี้ก็จะบรรลุธรรมไปเห็นไหม ไม่ว่าศีลข้อไหนๆนะคะทั้งห้าข้อนั่นแหละมันจะมีผลหมดเลยนะคะถ้าเรารักษาศีลถ้ารู้อย่างนี้แล้วรีบรักษาศีลเลยนะคะรักษายังไงรีบสูดลมปล่อยลมอยู่กับอานาปานสติ อย่างน้อยเนี่ย ครั้งละสองชั่วโมงที่แม่พานั่งเนี่ยเอามานั่งกับแม่เลยฟังวิธีปฏิบัติกับแม่นี่อย่าออกออกเข้าเข้าอย่าพลุพลุโผล่โผล่ปิด ประตูเลยนะคะ เปิดโทรศัพท์กดเข้ามาในกลุ่มเลยปิดไมค์ด้วยนะคะ ใครที่มานั่งกับแม่เนี่ยปิดไมค์ด้วยไม่งั้นเสียงของเรา เสียงหายใจเสียงอะไรทั้งหลายมันก็มารบกวนในกลุ่มนะ ปิดไมโครโฟนข้างล่างโทรศัพท์นี่แหละแล้วเราจะไม่มีเสียงมารบกวนใครละ แค่สละเวลานะครั้งละสองชั่วโมงนะเช้าเย็นเนี่ยเช้าสองเย็นสองเนี่ย พวกเราก็จะได้รักษาศีลเลยนะ แค่นั่งสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมนี้รักษาศีลสมบูรณ์เลยศีลห้านี่แหละ ไม่ต้องไปศีลแปดศีลสิบหรืออะไรทั้งหลาย นะผู้ที่รักษาศีลห้าเนี่ยบรรลุธรรมมีเยอะสมัยพุทธกาลกันพวกอนาถปิณฑิกะ นางวิสาขานางสุชาดาเห็นไหม มากมายหลายรูปหลายนาม นะที่บรรลุธรรม นะพระเจ้า พิมพิสารพระเจ้าอโศกมหาราชอะไรก็แล้วแต่ นะผู้ที่เป็นฆราวาสนะคะสามารถที่จะ บรรลุธรรมได้ด้วยศีลห้านะคะแค่แค่มาสูดลมปล่อยลมนี่แหละ ดับนะคะดับโรคภัยไข้เจ็บตัดความคิดนะปรุงแต่ง นะ ตัดบาปอกุศลตัดหนี้ตัดสินได้เนี่ย นี่นะ พวกเรา ฉะนั้นแม่จึงเน้นว่าลมหายใจรักษาโรคได้ทุกโรค ลมหายใจ นะมีออกซิเจนอยู่ในนั้นมีออกซิเจนอยู่ในนั้นทำให้ไปปรับธาตุปรับขันธ์ให้ธาตุสีมันสมดุลนะ เมื่อธาตุสีสมดุลเนี่ยร่างกายเรามันจะสมดุลไปด้วยนะ นะธาตุไฟไม่มากเกินไม่แปรปรวนธาตุน้ำไม่มากเกินไม่แปรปรวนธาตุลมธาตุดินไม่มากเกินไม่แปรปรวนเนี่ยร่างกายเราจะแข็งแรงนะ จิตสดใสอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงด้วยอานาปานสติเลยเห็นไหม ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากลมหายใจ จะมียาวิเศษอะไรก็แล้วแต่จะไปกินสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ ต้องอาศัยลมหายใจควบคู่กันไปด้วย เพราะลมหายใจคือองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงทำให้ธาตุดินน้ำลมไฟ มันปรับธาตุปรับขันธ์มันปรับสมดุล ถ้าไม่มีลมหายใจเลยเนี่ย ถึงจะกินอาหารสมบูรณ์ยังไงก็แล้วแต่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเราไม่สูดลมไม่ปล่อยลมไม่มีสติกับลม นะ บางคนนี่ปล่อยให้ลมนี่เลื่อนลอยนะคะ สูดเข้าปล่อยออกอยู่นั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าลมมัน เข้าหรือออกนะคะ อย่างนี้ มันก็จะสะสมสังขารใหม่นะ ถ้าเราไม่รู้ลมเนี่ยมันจะสะสม อนุสัยใหม่สังขารใหม่ สะสมข้อมูลโดยที่ จิตสำนึกเราไม่รู้ตัวหรอก แต่จิตใต้สำนึกมาทำงานตลอดเวลา เข้าใจไหม จิตของเรามีสองประเภทคือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก จิตสำนึกนี่มันอยู่พื้นผิวของเราเนี่ย ว่าเราจะไม่ทำร้ายใคร เราจะรักษาศีลเนี่ย เราก็ไม่โหดร้ายละ เราไม่มือไว ไม่ใจเร็ว ไม่พูดปด ไม่หมดสติ รักษาศีลห้าสมบูรณ์เลยนะ จิตสำนึกนะ แต่จิตใต้สำนึกนี่มันทำงานตลอดเวลาเลย ถ้าเราไม่มีสติ กับลมหายใจในจิตใต้สำนึกมันบันทึก อะไรเข้ามาในสติในในจิตของเราในร่างกายมันจะบันทึกเลย ถ้าสิ่งที่ดีๆเข้ามาชมเราว่าสวยว่ารวยว่าหล่อว่าน่ารักขยัน เราจะปลื้มอกปลื้มใจนะสะสม ความหลงเข้าไปนะหลงตัวเอง มันจะสร้าง เขาเรียกว่ากามตัณหานะ ใครที่หลงตัวเองเนี่ยคิดว่าสวยว่ารวยว่าหล่อเนี่ยหลงตัวเอง ใครติไม่ได้เลยเนี่ยไม่ไม่สวยก็ต้องให้บอกว่าสวยอย่างเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกว่าสร้างกามตัณหากามคุณห้านี่แหละ มันจะทำให้ตัด กามกิเลสไม่ได้นะคะเข้าสู่อนาคามีไม่ได้เลยคนพวกนี้ จะแค่สกิทาคามีนะคะถ้าตัดความโกรธได้ แต่ถ้ายังตัดความโกรธไม่ได้ก็อย่าอย่าหวังเลยว่าจะเข้าสู่สกิทาคา นะคะ ได้แค่โสดาบันแต่โสดาบันถ้าใครที่จะเข้าสู่โสดาบันจะต้องเป็นคนที่ ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาหรือทำสมาธิแล้วก็เจริญภาวนาอันนี้เข้าสู่สัตโสดาบันได้ โดยการทำอานาปานสติเสมอเสมอเข้าออกเข้าออกนี้ มันจะเข้าสู่กระแสโสดาบันนะ นะเห็นเขาทำบุญทำทานที่ไหนก็อยากจะไปร่วมด้วยแต่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทานอย่างมีสติปัญญา อาจจะใช้แรงกายทานใช้คำพูดนะคะคำพูดดีๆกับสังคมกับกลุ่มกับคนอะไรก็แล้วแต่เป็นกระบอกเสียงให้คนพากันปฏิพฤติปฏิบัติดีอย่างนี้ก็เป็นทานนะคะเรียกว่า วิทยาทาน นะธรรมทานก็คือพากันประพฤติปฏิบัติชวนกันมาทำอานาปานสติ ชวนกันนะคะไปตักบาตรทำบุญที่วัดไปเจริญภาวนาที่วัดชวนกันไปพัฒนาวัด อันนี้นะคะ ได้ทั้งนั้นเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเป็นทองนะการทานเนี่ย อภัยทานให้ศัตรูคู่อาฆาต ไม่ เขาเรียกไม่อาฆาตแค้นนะคะอภัยให้นะคะเขาทำกับเรายังไงเราก็อภัยให้นี่เขาเรียกว่าผู้ที่ อภัยทานมันก็สูงขึ้นมาจากอภิมิตรทานนะ อามิตรทานคือทานสิ่งของปัจจัยสี่อันดับต้นนะคะเพื่อประโยชน์นะคะเพื่อให้ยังชีพเพื่อปฏิบัติธรรม อภัยทานสูงขึ้นมานะคะไม่รับประทานเนื้อสัตว์ใหญ่ นี่ค่ะอภัยให้ศัตรูคู่อาฆาตหรือคนที่ทำร้ายเราเป็นอภัยทาน นะธรรมทานการมาทำอานาปานสติอันนี้ทานสูงสุดเลยจะทำให้เราวิมุตติหลุดพ้น อันนี้เป็นกุศลกรรมนะคะกุศลกรรมของเรานะคะ อ่าต่อไปเลยฉะนั้นแม่ถึงเน้นว่าช่วงนี้ลมหายใจกับการรักษาโรครักษาสุขภาพ ลมหายใจจะไปปรับธาตุปรับขันธ์จะโรค หนักโรคเบาหรือโรคอะไรก็แล้วแต่ที่มัน เนื้อร้ายมะเร็งร้ายเนื้องอกหรือว่าโรคที่ทางหมอรักษาไม่ได้แต่ลมหายใจรักษาได้ มาพิสูจน์เลยนะคะ นะมาพิสูจน์เลยบางคนบอกว่าผมฟุ้งซ่านไม่เป็นไรลูกฟุ้งซ่านก็ให้รู้ว่าฟุ้งซ่านแต่ต้องมาฝึกสูดลมปล่อยลม เราลืมลมมานานเป็นชีวิตแล้วนะคะ ต้องมาสูดลมปล่อยลมยังไงลูกต้องบังคับใจตัวเองไม่มีใครบังคับให้เราได้ ถ้าเราบังคับไม่ได้เราต้องเสียสละเวลาสิบวันสิบสองวันเนี่ยไปเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกา เป็นคอร์สอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละนะคะควบคู่กันไป สิบวันเนี่ยเดินเดินทางนับหนึ่งวันนะคะเดินทางกลับหนึ่งวันก็รวมเป็นสิบสองวันที่เรานั่งตรงนั้นเต็มๆในสิบวันไม่พูดไม่จานะปิดวาจาเลย นะเก็บเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดรับรองไม่กังวลเรื่องโทรศัพท์ไม่กังวลเรื่องทรัพย์สินมีค่าเขามีล็อกเกอร์นะคะเก็บนะคะเก็บทรัพย์สมบัติส่วนตัวทั้ง เครื่องมือสื่อสารโซเชียลทั้งหลายเก็บไว้ตรงนั้นปิดให้เรียบร้อยล็อกกุญแจเก็บกุญแจไว้ที่เรา แล้วก็มีก็เขาก็มีกรงเหล็กใหญ่ล็อกให้เราอีกทีหนึ่ง รถก็เหมือนกันนะคะเขาก็มีให้นะที่เก็บรถนะปลอดภัยนะเขาเก็บกุญแจไว้ให้เราไม่มีใครไปเปิดได้ ใครที่อยู่ในศูนย์สถานธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่รักษาศีลสมบูรณ์มากโดยเฉพาะศีลห้านี่แหละนะคะศีลห้าเนี่ยสมบูรณ์มากก็จะเพิ่มเติมเป็นศีลแปดคือไม่รับประทานอาหารช่วงเย็นเพราะว่ามันจะทำให้เราปฏิบัติยากมันอิ่มเกินไปมันจะยากมันจะง่วงมันจะเข้าฌานเนี่ยเราก็รักษาศีลข้อนี้ได้คือไม่รับประทานอาหารตอนเย็น อาจจะมีผลไม้นะ ง่ายๆให้นะคะมีน้ำผลไม้ให้ใครที่กินยาอะไรอยู่เนี่ยก็มีน้ำผลไม้ นะคะมีพวกสลัดอะไรให้ แต่ไม่มีอาหารอะไรที่เป็นเนื้อเป็นอะไรนะ ศูนย์ของอาจารย์โกเอนกานี่จะเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ ไข่ยังไม่มีเลยนะคะไข่ไม่มีเลย นมก็ได้ทานแต่ตอนเช้าแล้วตอนเที่ยงนอกนั้นไม่ได้ทานนมนะคะเครื่องดื่มก็เป็นพวกน้ำขิงน้ำใบเตยน้ำกระเจี๊ยบน้ำอะไร นะคะที่มันเป็นอาหารสำหรับน้ำปานะของนักบวชนี่นะ นั่นแหละฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติเดียวนี่อย่าเสียชาติเกิดนะ ถ้าหากเรารักตัวเองเนี่ยนะต้องกลับมา ทำอานาปานสติหรือมีสติกับลมหายใจนี่แหละ แค่วันละสองชั่วโมง นะวันละสี่สี่สี่เช้าสองชั่วโมงเย็นสองชั่วโมง นะเข้ามาในกลุ่มแม่เลย ทุกคลิปแม่จะให้เบอร์ไว้นะคะเบอร์ของไลน์ของแม่ใครที่บันทึกเบอร์ไลน์ของแม่แล้วแม่จะเชิญเข้ากลุ่มเลยปฏิบัติร่วมกัน แค่นี้นะไม่เสียตังค์สักบาทเลย ไม่ต้องเสียค่าสมัครอะไรใดๆทั้งสิ้นแค่ลูกสละแรงกายแรงใจมานะนั่งปฏิบัติกับแม่นี่แหละ นะ มาเลยนะมาเลย ไม่ได้ซื้อได้หาไม่ต้องเดินทางออกจากห้องไปไหนเลยปฏิบัติอยู่ในห้องพระห้องส่วนตัวห้องนอนอะไรก็ได้ นะแม่จะเปิดคลิปเสียงให้นะคะทุกคนมานั่งปฏิบัติพร้อมกัน ช่วงเช้าก็ตีสามถึงตีห้าช่วงเย็นก็ ทุ่มถึงสามทุ่มนี่แหละนะ พวกเรารักตัวเองต้องมาทำอานาปานสตินะ ถ้าใครไม่สนใจอานาปานสตินะเสียชาติเกิดนะ เพราะว่าเกิดมาเสียชาติเกิดมันจะเวียนว่ายตายเกิดเกิดตายเกิดตายเกิดตายอยู่ตลอดเวลาเกิดมาก็วิ่งเข้าหาความตายไม่ได้ทำประโยชน์ให้ตัวเองเลย แต่ไปทำอะไรไม่รู้เรื่องโลกโลกอยู่นั่นน่ะ สร้างบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารสร้างโน่นสร้างนี่ นะคะบันดาลโลกนี้ให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นน่ะ แต่ลืมลมหายใจเลยอันนี้จะต้องมาเกิดอีกนะ นะจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกอาจจะมาเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกหรือมาเป็น จระเข้หรือมาเป็นงูเหลือมจะมาเกิดเป็น เจ้าที่เจ้าทางเฝ้าสถานที่ที่เราสร้างไว้นะ ใครที่รักบ้านรักช่องรักอะไรกันทั้งหลายสร้างแล้วห่วงมาก สร้างห้องแล้วไม่เปิดห้องให้ใครอยู่สร้างบ้านก็ไม่ให้ใครเข้าไปเหยียบเนี่ยนะ พวกนี้นะตายไปแล้วมาเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเฝ้านะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เฝ้าอยู่นั่นน่ะ เฝ้าสมบัติ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ เนี่ยเป็นผีเฝ้าอยู่นั่นน่ะนะ ฉะนั้นเราสลัดคืนเลย มาทำอานาปานสตินี่แหละตัดภพตัดชาติได้ไม่ต้องมาเป็น สัมภเวสีล่องลอยไม่ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าสมบัติ ไม่ต้องมาเป็นงูเหลือมจระเข้อะไรเฝ้าสมบัติ นะไม่ต้องมาเป็นเจ้าที่เจ้าทางเฝ้าบ้านเฝ้าช่อง แม้แต่เฝ้าวัดเฝ้าวานี่ก็มีนะคะเจ้าที่เจ้าทาง ที่มาเป็นพระเป็นชีเป็นอะไรก็แล้วแต่พ่อขาวแม่ขาว บางคนมาสร้างกุฏิไว้ที่วัดก็หวงนะคะล็อกกุญแจไว้นั่นนะ ก็ไม่เปิดยอมให้เปิดให้ใครเนี่ยใครไปขอเปิดก็โดนผงะมาหมดเลย <laughs> พวกนี้นี่นะ มีอบายภูมิเป็นที่ไปนะ ไม่เปรตก็อสุรกายหรือสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉานนั่นนะนะไม่มีไม่รอด ไม่มีทางที่จะผุดจะได้เกิด เป็นมนุษย์แน่นอนไม่มีทาง เข้าสู่อบายภูมินะภูมิที่ชั้นต่ำที่สุด นี่แหละ ฉะนั้นขอให้พวกเรานี่มีความฉลาดทางปัญญาเขาเรียกสัมมาทิฏฐิ นะคะมีความคิดเห็นชอบด้วยปัญญามีสติปัญญาชอบ คิดเห็นในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่พากันไปกินขี้กินเยี่ยวอะไรเป็นแบบ พระบิดาอะไรพวกนั้นก็ไม่ใช่ หรือไม่ใช่ไป เชื่อครูบาอาจารย์ที่หลอกให้เรา นะคะ ต้องมาปฏิบัติด้วยแล้วเดี๋ยวจะให้ จะให้ เขาเรียกว่าจะมีเกียรติบัตรให้ว่าบรรลุโสดาบันสกิทาอนาคาอรหันต์จะมีเกียรติบัตรให้อย่างนี้มีที่ไหนไม่มีทาง หรือสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมา คนนี้กลับชาติมาเกิดคนนี้กลับชาติมาเกิดเด็กอายุเท่านั้นเท่านี้กลับชาติมาเกิด ไม่ใช่นะคะ มันนั้นเขาเรียกไปหลงภพอยู่ จริงนั่นแหละเขาก็กลับชาติมาเกิดนั่นแหละแต่ว่ามันหลงภพไงเราต้องมาทำอานาปานสติเพื่อตัดภพตัดชาติอย่าไปหลงภพหลงภูมิ อย่าไปหลงว่าฉันเป็นเจ้าแม่ฉันเป็นเจ้าพ่อเป็นกษัตริย์องค์นั้นองค์นี้ไม่เอา ไม่มันมันต้องมาเกิดอีกนะคะมันต้องมาเข้าท้องพ่อแม่ชุดใหม่ เกิดไปเข้าท้องโจรแล้วก็ยุ่งเลยไปเข้าท้องหมาแมวที่เราเลี้ยงไว้ก็ยุ่งเลย นะคะไปกินเศษอาหารไปกินอะไรนู่นไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปกินหนอนไปกินอะไรนู่น ถ้าไปกินไปเข้าท้องคนยากจนก็นู่นไปคุ้ยเขี่ยขยะนู่นเห็นไหม ถ้าเราประมาทนะถ้าใครที่รักนะรักตัวรักชีวิต นะคะมีสติปัญญาฉลาดให้กลับมาสูดลมปล่อยลมตัดภพตัดชาติ อันดับแรกมันจะตัดโรคภัยไข้เจ็บก่อนมันจะทำให้สุขภาพดีก่อน พอสุขภาพดีแล้วโรคภัยไข้เจ็บไม่มีแล้วมันจะทำให้จิตใจโล่งโปร่งเบาสบายเบากายเบาใจ นะทีนี้อยู่ที่ไหนก็มีแต่ ความปีติสุขอิ่มเอิบทำอะไรก็อิ่มเอิบอยู่ตลอดเวลา ทุกข์มาก็ไม่ทุกข์มันนะคะ ภัยธรรมชาติมาก็ไม่ทุกข์คนรักคนชอบคนที่เราเคารพครูบาอาจารย์พ่อแม่ตายต่อหน้าต่อตาก็ไม่ทุกข์ แต่อนุเคราะห์สงเคราะห์ทำงานได้อย่างมีสติปัญญาญาณ อันนี้นะ จะต้องเป็นแบบนี้ ฉะนั้นใครที่รักตัวกลัวตายกลัวเวียนว่ายตายเกิดกลับมาสูดลมปล่อยลมอยู่กับอานาปานสติให้เป็นอานาปานสัญญาแล้วเราจะปลอดภัย จากอบายภูมิ นะตัดอบายภูมิด้วยลมหายใจ ตัดนรกด้วย อา อานาปานสติและวิปัสสนา รับรองนะคะถ้าเราอยู่กับลมหายใจสูดลมปล่อยลมสูดลมหายใจเสมอเสมอเสมอ รู้สึกตัวสูดลมใหม่ตั้งเริ่มต้นใหม่รู้สึกตัวเริ่มต้นใหม่สูดลมปล่อยลมอยู่เสมอ ปิดอบายภูมิปิดนรกได้แน่นอนค่ะ นะ ฉะนั้นอย่าหลงโลก อย่าหลงกินอย่าหลงเที่ยวอย่าหลงรวย อย่าหลงเฝ้าสมบัติพัสถาน บางคนนี่บ้านใหญ่บ้านโตบ้านสวยมากคฤหาสน์เลย นะเฝ้าอยู่นั่นน่ะไปไหนไม่ได้เฝ้าบ้าน เฝ้าลูกเฝ้าหลานเฝ้าหมาเฝ้าแมว ที่จริงถ้า มีลูกมีหลานได้มีหมามีแมวได้แต่ให้มากลับมาสูดลมปล่อยลมถ้าใครเห็นคลิปแม่ นะพาหมาพาแมวเล่นสูดลมปล่อยลมเดินก็ยกเท้าก็สูดลมปล่อยลมวางเท้าก็สูดลมปล่อยลม นะจะออกกำลังกายโยคะหรือว่าบริหารอะไรก็แล้วแต่ยกแข้งยกขาสูดลมปล่อยลมได้ทั้งนั้น ได้ทุกที่ได้ทุกเวลาได้ทุกสถาน ได้ทุกโอกาส การทำอานาปานสติและวิปัสสนานี่นะได้ทุกโอกาส ปลอดภัยแน่นอน นะให้เรากลับมามีสติปัญญาญาณมีสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบตัวนี้นะแล้วเราจะปลอดภัยจากนรกปิดอบายภูมิด้วยลมหายใจ นะปิดนรกด้วยลมหายใจ รับรองปลอดภัยแน่นอน ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ลูกๆทุกคนนะจงสำเร็จจงวิมุตติหลุดพ้นนะคะอยู่กับลมหายใจให้ได้ ธรรมะสวัสดีค่ะ